ทุกคนวันนี้ผมเจอรถหล่ออีกแล้วอะ โคตรหล่อเลยอะ Peterbilt 379 ครับ คันนี้เป็นเครื่อง Cat 600 ม้า ผมก็ถามตั้งหลายคันผมก็จำไม่ได้นะ คันนี้ปีอะไร เป็นหัว flat top <laughs> ดูท่อดิ ไฟหน้าทรงกลมสุดคลาสสิก ดูดิ สวยงามพระราม 8โอ้โห ดูเสียงทุกคน ดูดิ ปั๊มลม เงาวับ เฟรมอย่างยาวเลยครับ อันนี้เขาเพิ่งเอาถังเข้ามาล้างนะทุกคน คันนี้ 18 เกียร์นะครับ เพิ่งล้างไปมันๆ <laughs> แม่งหล่อจริงอ่ะ ดูดิ หัวแบบ flat top อ่ะทุกคน หัวเห็นไหมเหลี่ยมๆ แบนๆ ถังน้ำมันข้างละ 150 แกลลอนครับ 2 ถัง 300 แกลลอน ก็คูณ 3.785 ครับ ก็จะได้เป็นจำนวนลิตร ได้ประมาณพันเนาะพันนิดๆ อันนี้ไม่รู้เจ้าของไปไหนนะ พนักงานขับเขาเอาเข้าไปล้างนะ ผมก็ไม่ได้ขออนุญาตไม่อยากขึ้นไปบนรถนะครับ แต่ว่า จะส่องให้ดู จากภายนอกนะ อันนี้น่าจะปีเก่าหน่อยแล้วครับ ดูจาก แดชบอร์ดแล้ว 18 เกียร์ ไป ลงพอ สาเหตุที่มันมีบังโคลนนี่ครึ่งอัน เพราะว่าถ้ารถลากแท้งนี่มันต้องใส่ครึ่งอันนะครับ เพราะว่าเทรลเลอร์มันมาจบตรงนี้ไม่มีอะไรกัน แต่ถ้าเป็นตู้แห้งตู้เย็นปกติก็จะมีแค่ข้างหน้าข้างหลังครับ กฎหมายไม่ได้บังคับว่าต้องคุมนะ เพราะว่าเราพ่วงเทรลเลอร์ไปมันก็เป็นเหมือนบังโคลนไปในตัวนะครับ เพราะว่ารถที่นี่ส่วนมากไม่ค่อยวิ่งหัวเปล่าหรอกครับ ส่วนมากก็จะลากหางด้วย ดูดิ กลางคืนน่าจะสวยเนี่ย เปิดไฟ กล่องปั๊มลม นี่ก็ปั๊มลมนะครับ เฟรมยาวมากเลย Peterbilt อันนี้เขาตู้มาตากแห้งนะครับ หลังจากล้างเสร็จ เขาไม่ใช้ปั๊มลมเป่าเลย ก็อากาศแดดดีอยู่ครับ ก็จะเปิดฝาไว้ให้มันระบายแล้วก็ปล่อยให้มันไหลของมันเอง เทรลเลอร์นี้ก็ยาง ใหญ่ยางอ้วน อันนี้ของเก่ารุ่นเก่าหน่อยเทรลเลอร์ก็จะเป็นยางคู่ หัวนี้ก็ยางคู่นะครับ ถุงลม เกลี้ยงสะอาดอะเรียบ ไม่แบบ ดูแล้วแบบคลาสสิกอะ หัวน็อต นี่มันสกปรกนะเขายังไม่ได้ล้างผมว่าถ้าล้างนี่จะแบบ เงาวับ ไฟอะไรก็ไม่ได้เยอะนะครับ เรียบๆมีแค่ตรงข้างกอง แต่เสียงนี่แบบโหดแบบคำรามอะสตาร์ททีเนี่ย แต่เสียงบงเสียงโบจะไม่ได้ยินอะไรมากนะครับ มันจะเป็นแบบเครื่องล้วนๆเลยเสียงอะแบบ ฟังแล้วแบบน่าเกรงขามอะ ยิ่งเวลามันโอ้มันลากมาผมได้ยินเคยเปิด jake brake นะ engine brake shock brake อะ ลั่นเลยนะเคยลงเห็นวิ่งมาลงมาจากเนี้ย ปัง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 เสียงอะ ข้างๆนี่ก็เปิดประตูออกได้นะครับ ทางออกฉุกเฉิน บางทีหัวนี่เป็นงี้แต่ว่าตู้นี่ก็แล้วแต่เราจะใส่ได้นะครับเห็นไหมมันจะมี รอยต่อระหว่างข้างใน หัว flat top ก็จะค่อนข้าง เสมอเงี้ยถ้ามันเป็นหัว mid roof มันก็จะสูงขึ้นมาหน่อย พวกหัวเตี้ยๆงี้ก็เหมาะลากพวกนี้แหละครับพวกแท้งพวกอะไรงี้แหละ พวกหางพื้นเรียบ ถ้าไปลากพวกตู้แห้งตู้เย็นนี่มัน กินน้ำมันครับเพราะว่าตู้แห้งตู้เย็นมันจะสูงเนาะมันจะต้านลม หัวอย่างนั้นอ่ะเหมาะลากตู้แห้งตู้เย็นหัวมันสูงมันขนานกับตู้ไง แต่รถพวกเก่าๆนี้จะกินน้ำมันครับหนึ่งด้วยเครื่องใหญ่ด้วยแล้วก็ด้วยรูปทรงด้วยครับรูปทรง aerodynamic มันจะกินน้ำมันกว่ารถ พวกสมัยใหม่ๆหน้าลู่ๆลมอย่างนั้นอันนี้หน้ามันแบนๆไงมันโต้ลม ไฟหน้าก็เป็นทรงแบบเก่าๆนะสไตล์เก่าแต่ว่าข้างในนี่เป็นหลอดแบบ HID หรือว่า LED ไม่รู้ เห็นเลยเครื่องแคท เหลืองอ๋อยเลยข้างใน อันนี้ไม่รู้โบคู่หรือโบเดี่ยว เห็นไหมข้างประตูนี่ก็จะมีกระจกเล็กๆไว้งี้นะครับไว้มองคนขับมองจุดบอดเวลาที่รถมาตีคู่รถเล็กอะ่ะ เวลานี่มันมองไม่เห็นนะหน้ามันยาว มันจะมีช่องเล็กๆไว้งี้ไว้สังเกต ถ้าดูในหนังเรื่องอะไรนะ Fast and Furious จำได้ไหมที่คนขับยิงออกมา <laughs> ยิงปืนออกมา ท่อนี่นะผมเคยได้ยินมานะท่อขนาดเนี้ยพวกแต่งเมื่อมังตรงสองข้างนี่ 7-8 พันเหรียญได้มั้ง200,000 กว่า ท่อบ้องสองคู่เนี่ย โอเคทุกคน พอละเมื่อยมือ ขอตัวเดี๋ยวถ้าเจอเจ้าของแล้วมีโอกาสได้คุยกับเขาจะขอเขาดูข้างในนะครับตอนนี้ก็ดูข้างนอกไปก่อน ยังไม่ได้คุยกับเขาไม่อยากจริงๆรถคันนี้ก็คนขับก็เป็นพนักงานครับเขามีเจ้าของคนหนึ่ง ที่เขามีรถอย่างเงี้ยหมดเลยที่ผมเคยบอกนะ มีแต่รถสวยๆอย่างเงี้ย โอเคครับพบกันใหม่ครับ